ผมนายพนมพรตุ้ยกาดนายอำเภอแม่เมาะ ประธานกรรมการ ศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแม่เมาะหรือศจพอ ได้กำหนดเป็นวาระของอำเภอในการแก้ไขปัญหาความยากจน และ พัฒนาคนอย่างยั่งยืน ของอำเภอแม่เมาะ โดยมีเป้าหมาย ลำปางผูกพันไม่ทิ้งกันยามยาก แม่เมาะ ปันรัก ปันสุข ร่วมประชุมคณะกรรมการศจพอ เพื่อกำหนดทิศทางแนวทางในการแก้ไขปัญหา ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยบูรณาการทุกภาคส่วนในการร่วมคิดร่วมทำให้บรรลุเป้าหมาย แบ่งเป้าหมายการแก้ไขปัญหาเป็น3ระดับ คืออยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน สร้างการรับรู้ให้ทีมปฏิบัติการทีมพี่เลี้ยง เพื่อลงพื้นที่ติดตามกลุ่มเป้าหมายอย่างใกล้ชิด โดยมีพนักงานอำเภอแม่เมาะและท้องถิ่นอำเภอแม่เมาะเป็นเลขานุการ
ทีมปฏิบัติการตรวจสอบข้อมูลและสภาพปัญหาเป็นรายครัวเรือนในระบบ TPMAP อำเภอแม่เมาะมีทั้งสิ้น 470 ครัวเรือน แยกเป็น 4 มิติ มิติที่ 1 ด้านสุขภาพจำนวน 35 ครัวเรือน มิติที่ 2 ด้านความเป็นอยู่ 15 ครัวเรือน มิติที่ 3 ด้านการศึกษาจำนวน 24 ครัวเรือน มิติที่ 4 ด้านรายได้จำนวน 396 ครัวเรือน ส่งข้อมูลให้ทีมพี่เลี้ยงรายตำบลทั้ง 5 ตำบล ในการนำไปวิเคราะห์สภาพปัญหา และหาแนวทางแก้ไขร่วมกับครัวเรือน ใช้ปฏิบัติการ 4 ท คือ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก ทีมพี่เลี้ยงส่งข้อมูลให้ทีมปฏิบัติการ ทีมปฏิบัติการนำข้อมูลและแนวทางแก้ไขปัญหา มาจำแนกเป็นโครงการกิจกรรม เพื่อส่งให้ศจพอ.บูรณาการหน่วยงาน เพื่อแก้ไขตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน แยกเป็นประเภทพัฒนาได้ 373 ครัวเรือน สงเคราะห์ 95 ครัวเรือน ประเภทสงเคราะห์ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานกฟผ.และกาชาดได้มอบให้กับครัวเรือนแยกเป็นรายตำบล
มิติสุขภาพ เจ้าภาพหลัก ได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ จัดกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกาย หลักโภชนาการ มิติความเป็นอยู่ เจ้าภาพหลัก ได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดกิจกรรม ได้แก่ ปรับปรุง ซ่อมแซม สร้างที่อยู่อาศัย การให้ความรู้ จัดระเบียบบ้านเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ถูกสุขลักษณะ มิติการศึกษา เจ้าภาพหลัก ได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ ร่วมกับวัดในพื้นที่จัดกิจกรรม การให้การศึกษานอกระบบ และโรงเรียนผู้สูงอายุ มิติรายได้ เจ้าภาพหลักได้แก่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ ประมงอำเภอ จัดกิจกรรม การจัดทำแผนชีวิตครัวเรือน สัมมาชีพชุมชน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาอาชีพ การส่งเสริมการออมและการเข้าถึงแหล่งทุน
ครับจะเห็นว่าของ อำเภอแม่เมาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปี แล้วก็ไม่มีรายได้อย่างอื่นนะครับ นอกจากเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ ก็ทางอำเภอร่วมกับบูรณาการหลาย ๆ ฝ่ายมาดูแลถ้า เกี่ยวกับอาชีพก็เป็นการให้ลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายก็คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดูแล นะครับ ส่วนปัญหาด้านอื่น ๆ ก็คงต้องบูรณาการกับหน่วยต่างๆ ที่ มีศักยภาพพอจะช่วยกันได้ก็มาดำเนินการให้นะครับ ก็ ของอำเภอแม่เมาะก็คงต้อง พยายาม ดำเนินการกับผู้ที่ตกเกณฑ์ตาม TPMAP ให้ได้อยู่อย่างยั่งยืน นะครับ ภายในเดือนกันยา 2565 นี้